วันนี้ไม่มีคนอยู่เลยแฮะ สงสัยเพราะเป็นวันหยุด ไปอาบน้ำดีกว่า แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย หงุดหงิดชะมัด แม่ง เมื่อไหร่พวกแม่งจะหายไปจากโลกนี้กันสักทีวะ เฮ้ยไอ้พวกโจรสลัด พวกทหารเรือ พวกมันพรากทุกอย่างไปจากฉัน ทั้งพ่อ แม่ และบ้าน พวกมันไม่เหลืออะไรเลยให้ฉันสักอย่าง เอ้ย ไอ้พวกหน้าขยะแขยง เอ้ย ไอ้พวกหลอกลวง โลภมาก ป่าเถื่อน แม่งเอ้ย หายไปสักที ไอ้พวกเวร เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้แล้วกันนะ ผม อีวาเรน ไคลน์ตั้น พวกคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมเมื่อกี้นี้ผมถึงดูหงุดหงิดนัก ถ้าจะให้เล่าแล้วก็คงต้องเล่าย้อนไปในตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ในตอนที่ผมอาศัยอยู่กับพ่อกับแม่ ในบ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่พวกโจรสลัดบุกเข้ามา พยายามทำร้ายครอบครัวของผม คุณพ่อพยายามสู้เพื่อปกป้องแม่เอาไว้ แต่แล้วก็ทำไม่สำเร็จ พวกมันพรากชีวิตแม่ไปจากผม แต่หลังจากนั้นก็มีทหารเรือกลุ่มหนึ่งมาช่วยเอาไว้ พวกโจรสลัดเลยหนีกันไปทั้งหมด แต่ด้วยความที่ว่าพวกนั้นหนีไปจนหมด พวกทหารเรือก็เลยมีความคิดที่ว่าจะจับพ่อผมไปเป็นแพะ เพราะว่าหลังจากที่แม่ผมตาย พ่อผมก็หมดอาลัยตายอยาก ไม่ตอบสนอง ไม่ขยับเขยื้อน นั่นแหละนะ คือสาเหตุของความโกรธที่ผมมีต่อโจรสลัดและทหารเรือ อะ เผื่อพวกคุณสงสัยอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ เกิดเรื่องแบบนั้นแล้วทำไมยังมาเป็นทหารเรือ เรื่องนี้นะ ผมคงบอกให้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นความลับยังไงล่ะ